ว่าในอีกจุดหนึ่งก็น้ำแล้งทีเดียวคุณผู้ชม ถ้าจำกันได้เนี่ยเราพาไปดูเปรียบเทียบกันเสมอนะในข่าวหนึ่งข่าวสองของข่าวค่ำเนี่ยข่าวสองทุกทีเลยพอให้ดูตรงแล้งก็จะเป็นนครสวรรค์วันนี้ก็ยังเป็นนครสวรรค์อีก
ค่ะ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งจะให้คุณผู้ชมไปดูว่าที่บึงบรเพชรเนี่ยน้ำเหลืออยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ
น้อยมาก
น้อยมากซึ่งปีก่อนหน้านี้เนี่ยในในช่วงเวลาจังหวะเดียวกันเนี่ยคือน้ำมันอยู่ที่ความจุ หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูอีกจุดหนึ่งที่นครสวรรค์เช่นเดียวกัน ตรงนี้คือที่ตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกฮะตรงนี้คือสระเก็บน้ำประปาแล้วปรากฏว่าคุณผู้ชมดูนี่มันแห้งนะน้ำเหลืออยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้จะแก้ยังไงเพราะมันคือแหล่งน้ำตรงนี้ที่เอาไปทำเป็นน้ำประปาให้คนใช้ก็ต้องไปเอาน้ำจากที่บึงบรเพชรที่เล่ามาตลอด สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยว่ามันน้อยอยู่แล้วเนี่ยต้องไปเอาตรงนั้นอะมาช่วยเติมตรงนี้ฮะสูบจากบึงบรเพชรเข้ามาเติมตรงนี้ก่อนทีนี้มันจะยังไงล่ะในเมื่อตรงนั้นมันก็น้อยอยู่แล้วแต่เดี๋ยวมาดูตรงจุดนี้ก่อนก็แล้วกันพาคุณผู้ชมไปดูภาพเต็มๆเนี่ยสภาพของสระเก็บน้ำประปาวัดหัวพวงซึ่งแหล่งตรงนี้มันคือแหล่งน้ำหลักที่เอาไปทำเป็นน้ำประปาให้ประชาชนได้กินได้ใช้สำหรับ สี่ร้อย ครัวเรือนในพื้นที่บ้านหัวพวงตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกตรงนี้แล้วไม่ใช่แค่นี้นะมีอีกหนึ่งร้อยห้าสิบครัวเรือนในพื้นที่อื่นใกล้เคียงด้วยรวมทั้งหมดก็จะเป็นห้าร้อยห้าสิบครัวเรือนที่ต้องอาศัยน้ำกินน้ำใช้จากสระตรงนี้แล้วคุณผู้ชมไปดูสิว่าเนี่ยบางจุดมันแห้งจนเห็นพื้นดินแล้วนะ แล้วจะทำยังไงต่อเบื้องต้นเขาบอกว่าต้องไปเอาน้ำจากอีกจุดหนึ่งมาซึ่งคือบึงบรเพชรแล้วบึงบรเพชรน้ำมันก็น้อยอยู่เหมือนกันในระหว่างนี้เนี่ยทางอบต.วังมหากรเขาใช้วิธีเร่งขุดลอกสระเพื่อจะให้รับน้ำได้เพิ่มขึ้นระหว่างที่เดี๋ยวจะเอาน้ำจากบึงบรเพชรเข้ามา ซึ่งคุณเฉลิมชัยสิทธิผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดบ้านหัวพวงตำบลวังมหากรเนี่ยเขาบอกว่าปกติที่ผ่านมาสระที่คุณผู้ชมเห็นมันแห้งๆเห็นพื้นพื้นดินข้างใต้เนี่ยปกติมันเต็มนะแต่ตอนนี้ปีนี้มันแห้งมากน้ำเหลืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุหนึ่งในห้าส่วนแล้วถามว่าพอใช้ไหมอ่ะผู้ใหญ่บ้านบอกว่าพอพอสำหรับสองอาทิตย์สองอาทิตย์เท่านั้นคุณผู้ชมแต่ในระหว่างนี้แหละที่เขาจะต้องเอาน้ำจากบึงบรเพชรมาเติมตรงนี้นะในระหว่างนี้ยังพอใช้อยู่ได้ครึ่งเดือนลองฟังเสียงดูครับ
สูบมาจาก บึงบรเพชรครับโดยมีลำคลอง จากหมู่บ้านครับที่เชื่อมต่อไปยังบึงบรเพชรครับ ก็เป็นระยะทางน่าจะสามกิโลครับอย่างน้อยสามหรือห้ากิโลครับ
คือแต่เดิมเราก็สูบสูบน้ำจากบึงบอระเพ็ดมาใช้ตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ ครับตั้งแต่ผมยังเกิดอะให้ตั้งแต่ยังเด็กๆอะครับ ครับ
ปีนี้ถือว่าแล้งเยอะไหมคะ
แรงเยอะไหม ถือว่าเยอะครับเพราะว่าน้ำนี้เก็บไว้เต็มความจุเลยนะครับแต่ตอนนี้เหลือน้อยมากครับ นะก็ น่าจะไม่เกินตุลาคมนะครับน้ำ กลางเดือนน่าจะหมด ครับ
ช่วงก่อนหน้าเนี้ยค่ะ ที่มันเคยมีเหตุการณ์ที่แบบแล้งหนักกว่านี้ไหมคะ
เคยมีไหมเคยมีครับ น่าจะประมาณช่วงปี อ่าห้าห้าป่ะห้าห้าห้าหก นะครับ ตอนนั้นน้ำ เหลือแค่ เปอร์เซ็นต์น้อยอะครับเหลือประมาณสักห้าหรือสิบเปอร์เซ็นต์เองแทบจะไม่พอใช้เลยนะปลาในสระก็แย่เลย ครับ
แต่ตอนเนี้ยประปาครัวเรือนคือชาวบ้านก็ยังเพียงพออยู่ใช่ไหมคะแล้วเราก็รอ
ยังใช้ได้อยู่ครับ ยังใช้ได้อยู่ครับครับ
แล้วเรารออันเนี้ยน้ำจะเต็มประมาณเมื่อไหร่คะ
น้ำจะเต็มก็เดี๋ยว ขุดลอกเสร็จนี่ก็จะประมาณอีกประมาณสองอาทิตย์ ก็น่าจะสูบให้เต็มความจุครับ
เนี่ยฮะอย่างที่ผู้ใหญ่เล่าให้คุณผู้ชมฟังอ่ะคือที่เห็นมันแล้งขนาดนี้นี่ยังไม่พีคนะมันเคยมีปีที่พีคกว่านี้คือปีห้าห้าปีห้าหกช่วงนั้นเนี่ยน้ำตรงนี้มันเหลือเพียงแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมตอนนี้คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเท่ากับว่าที่เราเห็นแห้งอย่างเงี้ยตอนนั้นมันมากกว่านี้ไปอีกเท่าหนึ่งฮะ
โอ้ คือแต่นี่มันเห็นพื้นดินที่อยู่ด้านล่างเลยนะคะอืม
นั่นน่ะสิเออเนี่ยนะ แล้วปีนั้นมันหนักกว่านี้อีกแต่เขาบอกว่าปีนั้นก็ยังบริหารจัดการกันได้เพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมั่นใจว่าจะไม่เจอปัญหาขาดแคลนน้ำแต่ยังไงก็อยากจะฝากเตือนประชาชนในพื้นที่ว่ายังไงก็เพลาๆกันหน่อยก็แล้วกันยังคงต้องใช้น้ำอย่างประหยัดกันหน่อยนะครับ
อ่ะไปกันที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะก็มีเกษตรกรที่บ้านหนองกระทุ่มค่ะได้ปรับตัวหันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยเพราะว่าตอนนี้น้ำมันน้อยจริงๆก็เลยต้องปรับตัวกันนะคะอย่างเช่นการปลูกข้าวโพดฝักอ่อนค่ะเสริมจากการปลูกข้าวหรือว่าอ้อยนั่นเองโดยนายวิชาญสอนกระต่ายประธานกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดฝักอ่อนบ้านหนองกระทุ่มก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะมีเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยหันมาปลูกข้าวโพดอ่อนอยู่ประมาณสิบห้ารายด้วยกันตอนนี้ในบรรดาเกษตรกรเนี่ยเขาปรับตัวมาแล้วถึงหกปีนะคะก็ถือว่าเป็นพืชที่รดน้ำแค่สัปดาห์ละครั้งคือใช้น้ำน้อยแล้วก็เป็นพืชที่อายุสั้นค่ะก็เลยทำให้ได้เงินเร็วหลังขายฝักอ่อนไปแล้วลำต้นก็ยังใช้เป็นอาหารสัตว์ได้ด้วยโดยหนึ่งปีค่ะสามารถปลูกได้เนี่ยประมาณสามรอบด้วยกันมีรายได้เฉลี่ยไร่ละประมาณ สามพันห้าร้อย บาทค่ะแต่ก็ถือว่าน้อยกว่าการปลูกข้าวแล้วก็อ้อยกว่าครึ่งอีกทั้งปัจจุบันต้นทุนเนี่ยตอนนี้มันเริ่มแพงแล้วนะเริ่มสูงขึ้นก็เลยทำให้เกษตรกรเนี่ยมองหาพืชใช้น้ำน้อยชนิดอื่นแทนด้วยก็เลยเริ่มปลูกกันบ้างแล้วก็คือหญ้าเนเปียค่ะใช้น้ำน้อยเนี่ยกว่าข้าวโพดด้วยแต่ว่าสร้างรายได้ดีกว่าเขาบอกเฉลี่ยไร่ละ สี่พัน บาทค่ะ
ชาวไร่ชาวนานั้นเริ่มแล้วแหละ เริ่มจะรู้ตัวว่าตัวเองนั้นจะทำเศรษฐกิจตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าต้นทุนมันสูง
อืม
ถ้าขาดฝนหรือขาดน้ำเนี่ย จะไม่มีอะไรดีเลย
อย่างในพื้นที่ของกำแพงแสนเองชาวเอ่อเกษตรกรเนี่ยเขาเน้นการปลูกพืชชนิดอะไรกันบ้างคะ
ตอนนี้ก็หันมาปลูกหญ้าเนเปีย
อืม
แทนข้าวโพดฝักอ่อน
อืม
เพราะว่าหญ้าเนเปียนี้ปลูกครั้งเดียว
อืม
แล้วก็ ไม่กินน้ำเท่าไหร่
ซึ่งเมื่อก่อนเราก็คือปรับตัวเพื่อมาปลูกข้าวโพด
ปลูกข้าวโพดฝักอ่อน
อ่อนแล้ว ซึ่งมันใช้น้ำน้อยแล้ว
ครับ ใช่ใช่
เราก็ต้องปรับหาพืชที่มันน้อยลงไป
น้อยกว่าลงไปอีกก็คือมาเจอหญ้าเนเปีย
อืม
ที่ว่าแทนต้นข้าวโพดได้เลี้ยงสัตว์
คุณวิชาญเองยอมรับด้วยนะครับว่าตอนนี้กังวลนะกับสถานการณ์เอลนิโยเพราะว่ามันทำให้เกิดภาวะแห้งแล้งหนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ยนะครับในส่วนที่รัฐบาลขอความร่วมมือมาว่าให้งดทำนาปรังจะได้ช่วยประหยัดน้ำต้นทุนแล้วถ้าหากว่าน้ำมันไม่พอเกษตรกรลงทุนทำนาปรังไปเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะจมทุนอีกนะครับเรื่องนี้ทางตนเองแล้วเกษตรกรคนอื่นๆเข้าใจแล้วก็ยินดีจะให้ความร่วมมือด้วยก็ต้องหันมาพึ่งตัวเองด้วยการขุดเจาะน้ำบาดาลเอามาทั้งใช้ดื่มใช้กินรวมถึงก็ต้องเอาน้ำบาดาลมาใช้ทางการเกษตรทดแทนไปก่อนด้วยครับ